ลวกเส้นกันเถอะ
EP 2นะคะ สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวที่เราตุ๋นไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงเนาะ นี่คือเนื้อตุ๋น โอ้ย เดือดพุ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 ดตอนนี้เราเริ่มให้มันเดือดไฟอ่อนๆ ค่อยๆค่อยๆเปิดไฟนะคะ ส่วนพี่มีนก็จะมาทำ
ลวกเส้น
ลวกเส้น พี่มีนกินเส้นอะไรคะ
เส้นหมี่
ต้องลวกนานๆหน่อยนะคะ พี่มีนลวกนานๆเลยค่ะ เส้นหมี่ นานกว่าเส้นขาวนะคะ เพราะว่าเส้นหมี่จะมีความเส้นใหญ่กว่าเหนียวกว่า มันจะทำให้ มันไม่สุก เหมือนคราวที่แล้ว โอเคดียังเดี๋ยวยังค่ะยังค่ะเอาอีกค่ะ
คราวที่แล้วจำได้ว่ามันไม่ได้แล้ว
เอาอีกค่ะ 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 เป็นการรอก๋วยเตี๋ยวที่ชิลมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัดคลิปค่อนข้างจะนานเลยทีเดียว
อย่าไปใกล้นะคะ ใกล้หม้อเดี๋ยวหน้า แล้วเกิดยืนนอนหลับหน้าคว่ำลงไปก็จะลำบากนิดนึง ลักษณะการลวกเส้นของพี่ มินนั้น โอ้โห
แค่นั้นแหละดีกว่านะ อย่าเลย
อีกหน่อยนึง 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 ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สเลย แต่ขออีกหน่อยนึง โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ ให้สะเด็ดน้ำ บะหมี่เนื้อตุ๋นของพี่มีน
ว่าจะทำเป็นแท่งอันนี้
อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ โอ้ เส้นมันยังแข็งอยู่เลยนะคะ พี่มิน เพราะว่ามันเป็นสองก้อน สองก้อน เราก็ต้องใช้ความไอ้นี่หน่อย ใช้ตะเกียบไหมว่าใช้ตะเกียบ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ตะเกียบขี้ๆตรงนี้หน่อยนะคะเนาะ ให้เส้นกระจายออกไปด้วยความที่หม้อเราเล็ก หม้อเราเล็กอะทุกคนมันก็เลยเนาะ ได้แค่นี้พอดีเส้นมันเยอะก็ต้องรอนิดนึง มาดูหน้าตา บะหมี่เนื้อตุ๋นของพี่มินนี่จะน่ากินขนาดไหน ลักษณะว่าเส้นจะไม่สุก ต้องยกขึ้นหน่อยนึงนะคะ
แล้วเสร็จแล้วเราต้องมาเช็คด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหโอ้โห
เราจะไม่ดราม่านะคะ ลวกเลยค่ะพี่มินลวกเลยค่ะ ลวกเลย ลวกเลย ว่าอย่าทำไฟควัน อย่าทำความไม่ไหม้ก็พอ เขี่ยเส้นค่ะ เขี่ยเส้น
แม่
อย่าเพิ่งไปสนใจเลยค่ะ ยกขึ้นก่อน โอ้โห พี่มินคะ ไหน พี่มินระวังจะล้นออกมา
แม่ตก
โอเคได้แล้วค่ะ สุกแล้วปิดเลยค่ะ ปิดน้ำเลย ปิดน้ำเลย อ๋อ อีกนิดเดียวนะคะ พุงพี่มินนี่ก็จะถูกลวกไปกับเส้นแล้ว ไปเอาตะเกียบมาอีกข้างนึง นี่มาเดี๋ยวคุณแม่ทำให้มา เอาโบะไปก่อนเนาะ
โปะโปะไปก่อนใช้กัน
อันดับแรก กระเทียมเจียวเน้นๆ กระเทียมเจียวน้ำมันไม่ให้เส้นไม่ติดกันนะคะ พี่มีนเอาตะเกียบมาอีกข้างหนึ่ง
ได้ค่ะ
เก็บมาอีกข้างหนึ่ง
ชึบ
ตะเกียบมาอีกข้างหนึ่งขอพริกไทยพริกไทยกับ พริกไทยขวดน้ำปลามาไว้ตรงนี้เลยค่ะ พริกไทยขวดน้ำปลาขวดน้ำปลาอยู่ไหนเอ่ย
นี่
โอเค เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ส่วนเครื่องปรุงของเราพี่มินไม่ยอมกินผัก
กิน
เรามีผักด้วยนะวันนี้
เนื้อตุ๋นเราดูน่ากินมาก ใส่
ไปที่พระเอกของเราเนื้อตุ๋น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 
แม่หนูจะเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่แต่เนื้อตุ๋นใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็น้ำนิดหน่อย
น้ำนิดหน่อยโอเคน้ำคลุกคลิกเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่มินไม่ค่อยชอบกินมันเยอะเพราะฉะนั้น แม่ก็เลยจะต้อง แทรกมันออกให้พี่มินสักนิดนึง
โอ๊ยโอ๊ยแซงหนูด้วย
เนาะอันนี้ พี่มินไปเอาจานรองมาปะจานรอง จานรองจานรองถ้วยมาเพราะมันคงจะร้อน
แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะคะอุ้ยไม่ใช่จานแบบนี้ค่ะลูก ตอนนี้ก็พี่มินเราอายุ12แล้วเนาะเข้าม.1แล้วตอนนี้เรากำลังฝึกพี่มินให้แบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อยังชีพ
พีชีพ
เพื่อยังชีพให้ตัวเองอยู่รอดนะคะ
พอแล้วแม่พอแล้ว
พี่มินเขาจะกินน้ำคลุกคลิกโอเค
แต่ปกติเนี่ยกินน้ำ เป็นกินก๋วยเตี๋ยวน้ำนะแต่ว่า
นะ
ถ้าเป็นหมี่เหลืองเนี่ยชอบกินเป็นแห้งมากกว่า
ใส่ผักลงไปหน่อย ใส่ผักลงไป
ชอบกินหมี่ขาว
ใส่ผักลงไป พี่มินจะไม่ค่อยชอบปรุงสักเท่าไหร่นะคะทุกคนซึ่งมันก็ดีมากอ่ะไหนพี่มินก่อนจะปิดคลิปนี้ไหน
ยกเว้นพริก
ชามก๋วยเตี๋ยวของพี่มินยกให้ดูหน่อยฝีมือของเราครอบครัวตัวกลมไหนดูสิขอดูหน้าตาหน่อย โอ้โห งั้นเราลากันไปเลยค่ะ
บ๊ายบายฝันดีนะ
ลาไป บ๊ายบาย